สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ PFC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้าน Nao Channel กันครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Nao Channel นะคะ เราจะทำเมนูนะคะสปาเกตตี้ผัดขี้เมากันนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูเลยนะคะ อันดับแรกนะคะนี่คือ พริกกับกระเทียมนะคะโขลกนะคะ จะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะคะแล้วก็ผัดใส่หมูสับนะคะ หรือหมูบดนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เป็นปลาหมึกนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสูตรทะเลก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆที่บ้านไม่ทาน กุ้งนะคะ ก็เลย ใช้แค่ปลาหมึกกับหมูแค่นี้นะคะอ่ะทีนี้ก็เป็นเครื่องของผัดขี้เมานะคะ ก็จะมีกระชายนะคะ พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อันนี้ ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเราไว้โรยหน้านะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ของเราเนาะทำยังไงกันบ้างนะคะ แล้วไปชมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่พริกนะคะ ที่เราสับที่เราตำไว้นะคะพริกกับกระเทียมเนาะลงไป <coughs> ขอน้ำหน่อย แล้วก็เดาะน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ
มันจะได้กิน
เมื่อน้ำซุปที่เราเติมไปเริ่มเดือดเนาะฉุนมากทุกคนอยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้เหลือเกิน นะคะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ ผัดสปาเกตตี้เราต้องใช้น้ำ เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้น้ำมันจะได้เข้ากับเส้นสปาเกตตี้เราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว ผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ปรุงเครื่อง เราก็ปรุงเครื่องด้วย ชูรสนะคะ เนื่องจากเราจะผัดกระทะค่อนข้างใหญ่เนาะ ก็จะใส่เครื่องที่ค่อนข้างจัดนิดนึง ชูรสค่ะ รสดีนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเนาะ มันไม่ครบจิ้ม น้ำตาลทราย ช้อนครึ่ง ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าน้ำน้อยไปเราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปอีกได้นะคะ คือ ผัดขี้เมาสปาเกตตี้หรือว่าผัดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสปาเกตตี้นะ เราจะต้องให้น้ำเยอะๆหน่อยจะได้ท่วม กับเส้นสปาเกตตี้ที่เราผัดนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เข้ากันสักนิดแล้วเดี๋ยวเรา ใส่ในส่วนของปลาหมึกนะคะ รอให้หมูสุก แบบสุกมากกว่านี้นิดนึงนะคะ รอให้เข้ากันหน่อยเดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ปลาหมึกลงไป อันนี้เราจะไม่คนมากเนาะ เพราะว่าปลาหมึกมันค่อนข้างกลิ่นแรงนะคะ เดี๋ยวรอปลาหมึกสุกนะคะ เราก็จะเอาเส้นเข้าไป คลุกนะคะ รอปลาหมึกสุกแป๊บนึง นี่นะคะ พอเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ ก็ ใส่เส้นสปาเกตตี้ของเราเข้าไปนะคะ ก็ขออนุญาตใช้มือเนาะ สปาเกตตี้นี่เราลวกน้ำแล้วนะคะ ต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ หรือใครจะใช้วิธีราดก็ได้นะคะ แต่ของเรานี่คือชอบ คลุกให้เข้ากันนะคะ ให้เส้นเข้ากัน กับน้ำกับเครื่องที่เราปรุงไว้นะคะ โอ้โห หอมน่าทานเลยนะคะ เราก็เอาเครื่องนะคะ นี่นะคะ เครื่องของผัดขี้เมาของเรานะคะ ลงไป โรยไปเลยนะคะ โรยทุกอย่างไปเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการสุกมากนะคะ ให้แค่แบบพอมีกลิ่นเนาะ อาจจะแลดูเส้นเยอะไปนิดนึงนะคะ หอม เครื่องอาจจะดูนิดน้อยไปนิดนึงนะคะ กับเครื่องผัดขี้เมาเนาะ ว้าว น่าทานมากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย นี่นะคะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Nao Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่ FC ที่เข้ามาเยี่ยมชมบ้าน Nao Channel กันครับผม